วิธีหั่นมะเขือเปราะนะคะ ก่อนนำไปปรุงอาหาร หั่นแบบไหนให้มะเขือเปราะขาวจั๊วะไม่ดำน่าทานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้แค่เลมี trick เล็กๆน้อยๆในการหั่นมะเขือเปราะก่อนนำไปปรุงอาหารไม่ให้ดำมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยค่ะ ปกติการหั่นมะเขือเปราะนะคะ ถ้าเราหั่นแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ไม่มีการแช่แบบนี้นะคะ มะเขือเวลาโดนลมนะคะเขาจะดำเนาะก็สาเหตุที่มะเขือดำก็เพราะว่ามะเขือเขาจะมียางอยู่นะคะ เมื่อยางโดนลมก็จะทำให้มะเขือเปราะของเราดำและเวลามะเขือเปราะดำนะคะนำไปทำอาหารก็ไม่น่าทานค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะนำน้ำเปล่ามาใส่ในกระมังนะคะ จากนั้นก็ใช้น้ำส้มสายชูที่มีอยู่ในครัวนะคะ ใส่ลงไปในผสมกับน้ำเปล่าได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการหั่นมะเขือเปราะได้เลยค่ะ หั่นแล้วก็รีบใส่ในน้ำได้เลยนะคะ ยางมะเขือเปราะจะได้ไม่โดนลมเนาะเขาจะได้ไม่ดำค่ะ ค่ะถ้าหากว่าใครไม่ใช้เป็นน้ำส้มก็สามารถใช้เป็นเกลือป่นแทนได้เหมือนกันนะคะ เกลือป่นก็ทำให้ไม่ดำได้เหมือนกันค่ะ แต่แค่เลจะใช้เป็นน้ำส้มเนาะในคลิปนี้นะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีคำในการทำกับข้าวนะคะ และการนำไปทำกับข้าวนะคะแค่เลแนะนำเลยนะมะเขือเปราะให้ใส่ทีหลังสุดเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้มะเขือเปราะนะคะไม่ดำค่ะ ถ้าเราไปใส่เวลาทำกับข้าวใส่มะเขือเปราะลงไปนะคะ ยิ่งเคี่ยวมะเขือเปราะจะยิ่งดำถ้าใส่ตอนท้ายเขาจะไม่ดำก็เป็นทริคด้วยนะคะ ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เราแช่ไว้ในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูมะเขือเปราะก็จะขาวจั๊วะเลยนะคะเพื่อนๆไม่ดำนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะให้ดูนะคะว่าน้ำที่เราแช่มะเขือเปราะเมื่อสักครู่เนี่ยตอนแรกเลยก็เป็นน้ำใสๆปกติ พอเราเอามะเขือเปราะลงไปแช่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ น้ำเขาจะขุ่นๆเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะเนี่ยนั่นก็คือยางของมะเขือเปราะนั่นเองค่ะนี่ค่ะถ้าหากว่าเราไม่ทำการแช่นะคะยางตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้มะเขือเปราะดำค่ะค่ะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการหั่นมะเขือเปราะไม่ให้ดำก่อนนำไปทำกับข้าวนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ